คือเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ถึงพูดคุยถึงเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆในการที่จะไปเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยววันนี้ท่านผู้กำกับก็จะมีการจำลองภาพขึ้นมานะครับจำลองภาพขึ้นมาแล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะ
ครับ
วิธีการทำงานของของหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดว่าขั้นตอนในการทำงานเป็นยังไงขั้นตอนการทำงานเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลชีวิตตัวเองได้หรือไม่อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผู้กำกับก็จะสาธิตนะ
ครับ
ตามขั้นตอนต่างๆแต่ละขั้นตอนนะครับ
ครับ
ครับเริ่มเลยครับ
คืออันดับแรกเนี่ยสมมุติเราได้รับแจ้งนะครับว่าเราพบวัตถุต้องสงสัย
ครับผม
เราก็จะต้องสอบถามรายละเอียดว่ามันเป็นกล่องขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับ
แล้วลงรายละเอียดแล้วก็มาบีฟทีมกัน
ครับผม
ว่าเราจะได้เตรียมอุปกรณ์หรือหรือเครื่องมืออะไรที่เราจะต้องเตรียมขึ้นรถไปบ้าง
ครับ
อาจจะเป็นชุดคือได้รับแจ้งว่าเจอระเบิดแล้วเนี่ยเราก็ต้องเตรียมชุดตรวจที่เกิดเหตุไป
ครับ
เจอวัตถุต้องสงสัยเราก็ต้องเตรียมพวกหุ่นยนต์หรือไม่ก็บอมสูตรอะไรพวกนี้เข้าไปด้วย
ครับผม
นะครับอันนี้เราก็ขั้นตอนแรกนะครับคือซึ่งเรามีขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ยเป็น procedure ในการหรือวิธีการปฏิบัติเนี่ยแปดขั้นตอน
ครับเพื่อให้มันปลอดภัย
เพื่อให้ปลอดภัยเลยนะครับทุกคนทราบเหมือนกันหมดนะครับเพราะเป็น
ครับ
procedure เดียวกันเป็นระเบียบปฏิบัตินะครับซึ่งนักเก็บกู้ระเบิดทราบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อันดับแรกเนี่ยสมมุติเราสถานการณ์ว่าเราเจอกล่องต้องสงสัยนะครับ
ครับ
กล่องต้องสงสัยเนี่ยซึ่งวางอยู่ อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเราได้รับแจ้งแล้ว
ครับ
สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเรามาบีบทีมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็บีบทีมว่าเราได้รับแจ้งแบบนี้เป็นอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้รู้เท่าเหมือนกันหมด
ครับผม
เพราะทุกคนเนี่ยจะต้องได้มาคิดแก้ปัญหาเหมือนกัน
ครับ
ก็เหมือนกับว่ามาตกลงใจกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกับกล่องนั้นดี
คือให้มันเป็นไปในทิศทางแนวเดียวกันหมดนะครับ
ใช่ใช่ถ้าคนมีคนไหนค้านว่าไม่เห็นด้วยอย่างนี้ก็ต้องหาวิธีกันใหม่
อ๋อ
มาให้ได้ข้อสรุปว่าเราจะทำยังไง
ครับ
ซึ่งตรงนี้บางทีเนี่ยมันเป็นรายละเอียดซึ่งซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้พูดอะไรกันมากแต่เรารู้กันปฏิบัติกันโดยอัตโนมัตินะครับบางครั้ง
ครับ ครับผม
อันแรกเนี่ยเราก็จะเอาสุนัขเนี่ยเข้าไปตรวจหาก่อน
อ่าครับ
นะครับขอเชิญสุนัขนะครับสุนัขก็จะเข้าไป ตรวจพื้นที่นะครับ
อันนี้อันนี้เราสมมุตินะครับว่ากล่องที่อยู่ด้านหน้าเป็นวัตถุต้องสงสัยครับ
ใช่ครับใช่ครับเราก็จะส่งสุนัขเข้าไปก่อนอันดับแรกนะครับ
ก็
เราก็จะส่งสุนัขเข้าไป
ตอนนี้ก็ก็เอาเอาเอาสุนัขเข้าไปนะครับ
ครับเข้าไปตรวจบริเวณพื้นที่รอบๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตรวจหาดูระเบิดลูกที่สองลูกที่สามหรือวัตถุอย่างอื่นนะครับเราจะไม่เอาไปดมระเบิดโดยตรงนะครับ
ครับผม ครับ
เราจะไม่ไปดมระเบิดโดยตรง
ครับ
นะอย่างเงี้ยนะครับไปตรวจพื้นที่ก่อนโดยรอบว่า
ก็คือ รอบวัตถุต้องสงสัยนะครับ
ใช่ใช่ครับ
คือยังไม่เอาโดยตรงหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีเครื่องเอ็กซเรย์เข้าไปเกี่ยวข้อง
ตอนนี้ก็
ก็จะถือเครื่องเอ็กซเรย์ไปข้างหน้านะครับ
ถือเครื่องเอ็กซเรย์ไป
ไปที่กล่องต้องสงสัย
ที่ กล่องต้องสงสัยหรือวัตถุต้องสงสัยนะครับ
ครับ เข้าไปแป๊บเดียวนะครับเราก็ถอนตัวออกมา
อ๋อครับ
โอเคนะครับอันนี้หมายเลขหนึ่งก็จะเข้าไปแล้วนะครับไปได้นะ
ก็คือการการการแต่งชุดครบองค์ประกอบแบบนี้ก็เพื่อที่จะป้องกันด้วยใช่ไหมครับ
ป้องกันทุกส่วนนะครับ
นั้นก็ถอนตัวออกมา
อ่าแต่ก็จะมีเจ้าที่อีกคนหนึ่งนะครับคอยควบคุมตรงนี้นะครับเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ
เปิดเปิดเปิดดูที่เครื่องเอ็กซเรย์นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะเดี๋ยวก็ดูในนี้นะครับเนี่ย
ครับ
หลังจากนั้นเราก็เอ็กซเรย์
เมื่อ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 เปิดเครื่องเอ็กซเรย์เสร็จแล้วเจอเป็นวัตถุต้องสงสัยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กลายเป็นระเบิดจริงๆ
กลายเป็นระเบิดจริงๆเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
อ่า ครับ
ทีนี้เราก็จะต้อง ก็จะให้เจ้าที่เราไปเก็บเครื่องนี้ออกมาก่อน
ครับผม
แล้วเราก็จะใช้ปืนยิงน้ำตัวนี้ครับตัวนี้นะครับที่ที่ที่จะใช้เอาไปยิงตัดวงจรระเบิด
อ๋อ อ๋อครับผมโอเคครับ
เนี่ยฮะปืนยิงน้ำครับ
เดี๋ยวตอนนี้ก็พบว่าว่าเป็นวัตถุระเบิดจริงๆนะครับ
ครับ
ครับผม
ทีนี้เราจะทำการยิงแล้ว
หลังจากที่ยิงยิงเสร็จแล้ว
ยิง ยิงเสร็จแล้วเราก็เข้ามา ชุดใส่ชุดบอมสูตรเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าวงจรระเบิดได้ถูกตัดอย่างแน่นอนแล้ว
อืมครับ
ก็ เคลียร์พื้นที่ว่าปลอดภัยแล้วก็เก็บวัตถุพยานแล้ว
ครับ
เพื่อจะดำดำเนินคดีหรือดูว่ามันมีวัตถุอะไรบ้างส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเข้าไปตรวจนะครับ
เข้าไปดูเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง
ก็
เพื่อความแน่นอนว่าระเบิดเนี่ยได้ถูกตัดจริงนะครับตัดวงจรจริง
ครับ อืมครับ
โอเค อย่างเงี้ย
อ๋อเมื่อเมื่อโอเคก็
ก็จะส่งสัญญาณนะครับเอ่อก็จะเจ้าที่ก็จะเข้าไปเก็บวัตถุพยาน
ส่งสัญญาณ
ก็เป็นการว่าเสร็จกระบวนการ
อ๋อ ครับเมื่อสักครู่เราก็ได้ดูวิธีการสาธิตนะฮะการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับ ของหน่วยงานเก็บกู้วัตถุระเบิดนะฮะ ก็รู้สึกว่าอันตรายพอสมควรนะครับชีวิตของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องทำงานในหน้าที่นี้นะครับซึ่งก็น่าเห็นใจนะครับ แต่ผมยังติดใจอยู่นิดนึงว่าเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงเนี่ยน้อยมากครับ ถ้าหากว่ารัฐบาลเห็นใจหรือว่าผู้บังคับบัญชาเห็นใจก็น่าจะให้กำลังใจนิดนึงเมื่อคนมีกำลังใจแล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยมันก็ไม่ย่อท้อนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะครับแล้วก็ได้อะไรความรู้ดีๆนะสิ่งดีๆแล้วก็ เป็นประโยชน์กับประชาชนมากเลยครับวันนี้นะครับก็ ถ้าหากว่าประชาชนท่านใดนะครับที่อยากจะมีคำถามนะครับถามถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่ามีเรื่องที่จะร้องเรียนนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ เราจะนำข้อความของท่านเนี่ยไปสอบถามกับผู้ตำรวจเอ่อไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อให้ท่านหายข้องใจแล้วก็หายสงสัยนะครับหรือหากมีภาพคลิปเด็ดๆนะครับหรือภาพที่จะ ชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจในการทำงานนะครับก็สามารถส่งภาพมาได้ที่ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานเก็บกู้วัตถุระเบิดมากเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพร้อมด้วยกับกลุ่มเก็บกู้วัตถุระเบิดครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ